นี่นะฮะเรามาให้ดูพันธุ์กะเพราป่า เขาจะเกิดแทรกเนี่ยนี่ก็ใช่นะครับ นะฮะดูดีๆนะครับเขาจะเกิดแทรกอ่าดูนะครับถ้าตามตามไม่ดีก็จะมองไม่รู้ว่านี่คือกะเพรานะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะ เขาจะเกิดแทรกตามตามป่าเนี่ยนะครับตามป่ารกๆเนี่ยที่เราไปไม่ถึงเนี่ยนะครับเนี่ย จะเกิดแทรกนะครับดูนะฮะโอเคนะฮะ นี่ฮะนี่พันธุ์พริกขาวโบราณนะครับ เขาออกมาเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสีส้มเสร็จแล้วก็จะเป็น สีแดงนะครับ นี่ก็คือวงจรชีวิตเขานะครับมีรสชาติเผ็ดหอมนะฮะ ต้นสูงได้ประมาณถึงสามเมตรเลยนะครับนี่ผมลองวัดดูนี่ก็ นะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวเขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้นกะเพราป่านะครับ นะครับนี่ฮะที่เรา ไปหาเมล็ดมาจากป่าแล้วก็มาเพาะไว้นะครับ สวยงามมากนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับนี่ก็จะเป็นพริก ขาวพริกเครืออีสานนะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือออกมามันจะมีสีขาวเหลืองๆอย่างนี้นะครับ เผ็ดมากนะฮะเป็นพริกพื้นบ้านนะครับใช้นกหนูปลูกคือเราไม่ได้ปลูกเองนะครับมันจะขึ้นธรรมชาติ นะครับเราก็จะหาต้นพันธุ์ที่มันสมบูรณ์แล้วก็มาขยายพันธุ์ต่อไปพริกลักษณะนี้ข้อดีของเขาก็คือเอ่อเขาไม่เป็นโรคแมลงนะครับถึงเขาเป็นเนี่ยเขาก็จะออกลูกดกนะฮะนะไม่ต้องไปกลัวครับเป็นโรคยังไงเขาก็จะออกลูกออกหลานดกมากและที่สำคัญนั้นอายุยืน สามถึงห้า ปีนะครับเท่าที่ผมสัมผัสมาแล้วก็ต้นสูงได้ถึงสามเมตรตอนเนี้ยสองเมตรละเห็นไหมเห็นยอดเห็นเอ่อ ท่อ พี วี ซี นะฮะเนี่ยท่อ พี วี ซี สองเมตรเนี่ยตอนนี้สองเมตรแล้วนะฮะสองเมตรแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะทะลุไปถึงสามเมตรนะฮะใครสนใจก็ติดต่อได้นะฮะโอเคครับ